ลงๆง,งมาปุ๊บเฮ้ยมาคุงกับอนาเส้นราคาของเฮานะทุกคนเนาะคุงกับอ่า่แม่นราคาทุกคนขอภอภัยอ่ามาคุงกับแนวต้านปุ๊บแล้วมีการเฮ้ยดิ้งขึ้นมาฮอตนี่ทุกคนดิ้งขึ้นมาฮอตนี้อนาคตคือไปต่อแน่นอนนะทุกคนเนาะอาจจะปิดเป็นเอ่อเขียวประมาณนี้หรือ,อจะเป็นเขียวหญ่เลยแหละนะทุกคนเนาะเพราะว่ามันลงมา ลงมาแล้วลงมา,มาอ่ารีเทสร,ร,ราคาทุกคนเนาะลงมารีเทสราคาเมื่อกี้นี้เนาะอาจจะเป็นแทงเขียวใหญ่ขึ้นไปเลยเนาะทุกคนเนาะเพราะว่ายงมันรีเทสร,ร,ราคาในจุดๆนี้แล้วเนาะทุกคนนะเนาะเห็นปะนี่อ่ารีเทสร,ร,ราคาแล้วปุ๊บมันมาฮอนี้ปุ๊บเนาะมันลงมาเมื่อกี้นี้เนาะลงมาทดสอบราคาปุ๊บพุ่งขึ้นไปฮอจุดจุดนี้ปุ๊บแสดงว่าอนาะคตคือมันจะปิดเขียวได้แน่นอนทุกคนเนาะของแบบนี้ สำคัญนะทุกคนเนาะสำหรับใายแบนเนอรี่เนาะทุกคนเนาะถ้าพบเจอกดไปได้เลยเนาะบอแบตเอ้ยมันจะกลับโตได้เนาะทุกคนเราต้องเบิกงว่้มันคงบอเนี่ยไซมันทีมๆตอนนี้มันคงบอถ้าว่าคงแล้วมีการมีเฮงซื้อดันเข้ามานิดนึงแสดงว่าโอเครีเทสสำเร็จไปต่อนะทุกคนเนาะมันจะขึ้นไปต่อนะเนาะอ่ะมามาต่อกันเนาะในหู้แบบที่กำลังจะพยายามเนาะทุกคนนะพนยายามรีเทสและมีโอกาสดันราคาขึ้นไป อยางอีกครั้งนะทุกคนเนาะคือในกรณีนี้กับกรณีอครั้งถึงนะทุกคนเนาะกรณีครั้งถึงจะลอยอาจจะจะมีโอกาสหลกลัวโบซายคำว่าลอยนะทุกคนเนาะอ่าแล้วโอกาสนี้ตัวนี่นะทุกคนเนาะคือห้อแบบนี้จะมีโอกาสเป็นบางครั้งข่าวเท่านั้นนะทุกคนเนาะเพราะว่าเนี่ยมันมีอ่าแห้งไข,ข่เข้ามานะทุกคนเนาะมันมีแห้งไข่เข้ามานหนึ่งหนะึงเนาะคือ ถาจะเบิ่งปลามันจะเคลื่อนที่อย่างไรนะทุกคนโอ้ยเต็มอะไรปลามันจะเคลื่อนที่ขึ้นไปสูงๆนะทุกคนเนาะแล้วเฮ้ยมีการรีเทสลงมาแต่แต่อย่างทุกคนมันลงมาไกลเกินนะทุกคนเนาะลงมาไกลเกินนะลงมาไกลเกินนะเห็นปะทะลุแนวนี้นะทุกคนเนาะทะลุแนวนี้เนาะ ทะลุแนวนี้ปุ๊บเนาะทุกคนเนาะมันดันขึ้นไปเนาะดันขึ้นไปปุ๊บก็บคือมันเคยลงมาแล้วมันรีเทสแล้วมันมันเคยลงเนาะทุกคนเนาะมันอาจจะเฮ้ยขึ้นไปพอจุดนี้ละอาจจะหลงหรืออาจจะขึ้นมันเบิ่งได้ในสองเงี้ยเนาะทุกคนเนาะฉะนั้นเห็นแบบนี้เนาะเราจะกดซื้อในบางกรณีและจะบวกขายเนาะทุกคนเนาะเพราะว่ามันมีโอกาสที่จะขึ้นหลายกวัวขายแต่นในบางครั้งข่าวเท่านั้นเนาะทุกคนเนาะอะ เฮาจะไปต่อในหฮแบบแทงเฉียนที่ทะลุแนวต้านเนาะทุกคนเนาะโฮแบบแทงเทียนที่ทะลุแนวตานน้านคือแบบนี้เนาะทุกคนเนาะห่าต้องระมัดระวังเนาะเพราะโอกาสที่มันจะกลับตัวในสูงเนาะถามว่ามันเป็นจังไดเนาะ,ะทุกคนเนาะอะกราฟม,มันเคลื่อนที่ปกติคือเขาเห็นเฮ้ยลงมาเคลื่อนที่ไปแล้วลงมาเฮ้ยแสดงว่าประเทศราคาแน่นอน ขึ้นไปเอ้าดันลงมาลงมาเอ้ยดันขึ้นไปแสดงว่ากราฟมันจะตีเทรนเป็นแบบนี้แล้วนะทุกคนเขึ้นมาฮอน,นี้แสดงว่าแท่งต่อไปนี้มันลงแน่นอนนะทุกคนเนาะมันลงแน่นอนอันนี้คือเคยเคยเจอเมาลายของแบบวัดจักใส่ทุกคนอ่าวัดจักใส่เทยนและราคาเนาะทุกคนเนาะมันบสสามารถที่จะทะลุขึ้นไปได้เนาะะนั้นมันตีเป็นเทรนได้เลยเนาะทุกคนเนาะราคานี้แทง่ทงนี้มันจะขึ้นมา อาจจะปิดเป็นแบบนี้แกเป็นได้เนาะทุกคนเนาะอ่าอาจจะปิดเป็นแบบนี้เนาะทุกคนเนาะปิดเป็นแท่งแดงได้นี่เนาะนี่มีไส้เงี้ยเงขึ้นไปนั่นนี่แล้วปิดเป็นแท่งแดงได้เนาะทุกคนเนาะอ่ะระมัดระวังกันใหุแบบนี้เนาะทุกคนเนาะมันลอกลวงเขาได้เนาะอ่ามาต่อกันในอ่าหุ่แบบนี้เนาะทุกคนเนาะตัวนี้จะเป็นรูปแบบการตีเป็นโซนราคาเนาะทุกคนเนาะคือเมื่อกี right? ièrement, Secondly, e ้เขาเรียนรู้ในการตีกราฟจำลองตัวนี้เขามาตีกราฟจริงเนาะทุกคนเนาะ เขาจะตีจังใดเนอเาต้องเริ่มจากการสังเกตเฮ้ยมองจุดจุดนี้เป็นจุดสูงสุดนะทุกคนนะเมื่อกราบมัเนเคลื่อนที่มาแปะอีกเทนึงเอ้ยให้ความสําคัญแล้วว่าตัวนี้จะเป็นแนวต้านเนาะเมื่อกราฟมันเคลื่อนที่ลงมาปุ๊บนะทุกคนเนาะเคลื่อนที่ลงมาปุ๊บมันขึ้นไปนะทุกคนเน,นาะมันขึ้นไปเขปเาต้องให้ความสําคัญคือจังใดที่มิลลี่บล็อกเนาะมิลลี่บล็อกตอนแรกคือให้ความสําคัญโซนเทิงนะทุกคนเนาะ ให้ความสำคัญสุดถึงเมื่อมีการแตะแล้วทะลุลงมาเฮ้ยแทงนี้เป็นแทงสัญญาณมาแล้วสปอตต้องขายฟิวเจอร์ต้องช็อตเนาะไบนารีต้องเซลเนาะทุกคนเนาะประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะให้เหาหลักๆคือให้เขา้าใจว่าเนื้อตัวนี้ก็สําคัญเนาะแต่ถ้าหากว่าจะให้มันสัวต้องเอาเนื้อเถิงให้มันสําคัญกว่าเนาะทุกคนเนาะมาต่อกันเลยทุกคนเนาะใกล้จะหมดละบนเฮียนกัน โ okay. อเคตัวนี้จะเป็นห้องแบบการตีเชนนะฮะเป็นโซนคือการเนะทุกคนเนาะคือการเป๊ะเนะทุกคนเนอะเห็นบออืมมันลงมาปุ๊บเฮ้ยเฮาเห็นจุดๆนี้ละเฮาตีทั้งสองเลยเนะทุกคนเนาะจุดๆนีม้มันลงมาแต่มันก็นยังขึ้นไปเนะทุกคนเนอะขึ้นไปเฮาจะราให้ความสําคัญ er. เถอะเฮ้ยลงมาอีกเท่านึงเอาแล้วโอ้สัดเจนหลายแห่งนี้เนะทุกคนเนาะสัดเจนหลายเนาะเห็นบอสัดเจนปุ๊บอืมเป็นด้วยนี้ปุ๊บเฮาสามารถ กดซื้อหรือลองหรือบายได้ทุกคนเนาะอ่ะตัวนี้นะทุกคนเนาะเราจะมาเข้า,าหาวิธีการตีแนวฮรับแนวต้านที่เป็นแนวเสี่ยงนะทุกคนเนาะแนวฮร์ปแนวต้านที่มันเป็นแนวเสี่ยงนะทุกคนเนาะแรกๆนะครับมันจะเคลื่อนที่เป็นคล้ายๆคือกับอีย่างคือวิธีอาสอนมาในตัวเธอเนาะทุกคนเนาะบอกว่าอีย่างคือเทรนไลท์แนวโน้มของตลาดเนาะเทรน จะเป็นโตขับเคลื่อนเนาะและจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่อยู่กับเราตลอดในตลาดนะทุกคน,นเพราะเ่าจะเจอตลาดที่เป็นเทรนตลอดเนาะอ่ะฉะนั้นเมื่อมันเคลื่อนที่มานันนี้ปุ๊บนะทุกคนเ <c ười> <c ười> คลื <c ười> ค่อนที่มานันนี้ปุ๊บอ่าเนี่ยอ่ะขออภัยนะทุกคนเคลื่อนที่มานันนี้ปุ๊บนะทุกคนแล้วมันลงมาเฮ้ยเราสมาตีตีได้นะทุกคนแล้วเมื่อมันมาฮอจุดจุดนี้ปุ๊บ เขาก็กดซื้อขึ้นไปได้นะทุกคนเนาะมหอศจรรย์ชนี้เขาก็เซลลงมาได้นะทุกคนเนาะคือการเนาะตัวนี้คือการเนาะทุกคนเนาะไม่มีการเคลื่อนที่เอ้ยลงมาแล้วมีการเคลื่อนที่ขึ้นอ่าเขาตีตีแนวแนวต้านทางเท,งทงนะิงเนาะแล้วเคลื่อนที่ลงมาปุ๊บเอ้ยเคลื่อนที่ขึ้นไปทางเทิงปุ๊บเขาจะกดเซลคือกดเล็กนะทุกคนเนาะห้ามเซลในเทียนขลวงต้องเออ ห้ามเซลในเทีนค่าขึ้นต้องบายเนาะทุกคนเนะต้องบายเนาะ,ะต้องบายขึ้นไปเนาะห้ามบายในเทีนค่าลงแต่ต้องเซลเนาะทุกคนเนาะอ่ะประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะอันนี้จะเป็นทุบแบบการตีเนาะเบิง้งมามาเบ,บิ้งกราฟจริงมาหนี้เนาะเาจะตียังไงเนาะคือตัวนี้เนาะทุกคนเนาะเห็นบอกเฮ้ยกราฟมันเคลื่อนที่ขึ้นไปเนาะทุกคนนะมันมีการเคลื่อนที่ขึ้นไปแล้วเนาะนี่เนาะขึ้นไปปุ๊บไอ้มอนนี้ปุ๊บมันลงมา เฮ้ยมอนี่ปุ๊บมันขึ้นไปก็แสดงว่าเฮาเมียเฮาสามารถตีถึงตีกองไว้ท่ะแล้วมันเฮ้ยเคลื่อนที่ลงมาลงมาลงมาปุ๊บนี่มอจุดจุดนี้เฮาบ่ายได้เนาะทุกคนเนาะเฮาบ่ายจุดจุดนี้ได้เนาะทุกคนเนาะอ่ะประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะประมาณนี้หูแบบการจีเซนเนาะนง่ายเนาะทุกคนเนาะส่วนหูแบบแนวหับและแนวตานเสเนี่ยงแนวนวโน้มขาลงเนาะทุกคนเนาะแนวโน้มขาลงคือกันเนาะทุกคนเนาะ การโมการลงคือกันเนาะคือกัน,น,นรารทุกคนเนาะมันจะลงมาประมาณนี้เนาะจะลงมาประมาณนี้แล้วจะมีการเคลื่อนที่มาคุ้กับแนวปุ๊บแล้วก็ลงมาเนะานะทุกคนเนาะลงมาปุ๊บก็ขึ้นไปแล้วก็ไปสนกับแนวที่เราแต้มไว้เขาก็กดเซลล์เนะานะทุกคนเนาะง่ายๆเนะานะทุกคนเนาะแต่ห้ามกดบายขึ้นไปจะต้องกดเซลล์ลงมาเนาะ,ะตัวนี้จะเป็นการทดสอบเนาะเดี๋ยวพี่จะอธิบายการทดสอบแนวรับแนวต้านให้ลหลายๆคนได้ฟังนำกนนรารเนาะทุกคนเนาะว่า มันทุกข์ทรมานจะังใดทุกคนนะมันเป็นจังใดเนาะคือในกรณีนี้นะทุกคนนะในกรณีนี้ตัวอย่างว่ามันเคลื่อนที่ลงมาปุ๊บ